สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนใช้ CMD ตัว สิบสอง บิตนะครับสำหรับสายไม้เนาะ สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นตัวโปรแกรมไปนะครับ ก็กับคีย์นะครับ ก็เปิดมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกดอ่า run หน้าเกมหน้าตัวละครนะครับ ให้ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ ก็คลิกขวา run admin ครับ พอ run ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ใส่คีย์ของเรานะครับ มันให้ใส่คีย์แล้วก็ใส่คีย์ของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการ run รอบเดียวครับใส่คีย์รอบเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเวลาเข้าเกมมันจะ auto save key ให้ก็คือเรากด run อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่คีย์แล้วนะครับ รอบต่อไปก็ไม่ต้องใส่แล้ว ก็คือใส่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวจบเลย ตัวนี้จะ auto save key ให้ ก็สะดวกนะครับตัวนี้ โอเคเราก็รอมา run สักครู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ พอขึ้นหน้าตาสีเขียวแบบนี้ก็รอหน้าต่างมันปิดไปก็เสร็จได้เลยนะครับ ก็กด enter ทีหนึ่งนะครับ โอเค พอ run เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะลองหนึ่งหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเสร็จก็จะไปโซนนัวให้ดูวงนัวนะครับ ก็โอกาสตีหัวง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็วงนัวนะครับ ก็ค่อนข้างตีหัวง่ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวแข็งนะครับ นี่ครับขีดหลังแตกนะครับ หนึ่งหนึ่งก็จะโกงๆหน่อยนะครับ โอเค ก็เรามาอยู่ในโซนนัวกันแล้วนะครับ ก็จะมา test ว่า CMD ตัว สิบสอง บิตนะครับ ใช้ดีขนาดไหนในโซนนัวนะครับ มา ไปครับหนึ่งหัวครับ สองหัวครับ สามหัวนะ สี่หัวห้าหัวนะครับ หกหัวครับ เจ็ดหัวครับ น่าจะเยอะนะครับ น่าจะเกิน คิดว่านับไม่ทัน เฮ้ยกระโดดเอาไว้ก่อน มีดมา นี่นะครับ ตัว สิบสอง บิตนะครับ วงนัวแบบนัวเนียเนปาลนะครับ แข็งจัดครับตัว โอเค เต็มหัวเนี่ย โอเคครับช็อตเมื่อกี้ก็เวอร์ๆเลยนะครับ มา ต่อ ไปครับ ไปครับ เฮ้ย มีดมา ไปครับ ไปครับ วงนัวใช้โคตรดีครับคุณดู เนี่ย ดูดิตายเอา ตายเอา ตายอีก ตายอีก เฮ้ย ตรงนี้ถีบขึ้นมา ซัดต่อ ซัดต่อ หัวแข็งจัด เนี่ย จะเลือดหมดอะ คิดเอา ใครที่สนใจก็ อ่า ลิงก์ Discord นะครับ ใต้ล่างคลิปเลย ก็เข้ามาซื้อกันได้นะ มาหารกับเพื่อนได้เลย รายละเอียดใน Discord ได้เลยนะครับ มา แต่อีกช็อตละ ขออีกช็อตเดี๋ยวผมไปละ ช็อตหาง่ายๆเลยครับ ใครที่ใช้ CMD ตัวนี้สายหาไฮไลท์นะครับ เนี่ย ตีพังครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากด้วยครับ สิบสอง bit Store นะครับ กับตัว CMD สิบสอง บิตนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ